และในวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องเทรนด์ของโลกสำคัญยังไง ใครเป็นคนกำหนดเทรนด์นะคะ คนที่เป็นตัวกำหนดเทรนด์เนี่ยก็คือเราเนี่ยแหละค่ะ พฤติกรรมของมนุษย์ที่เป็น ตัวกำหนดเทรนด์ในอนาคตนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ทางด้านเศรษฐกิจ ศิลปะ วัฒนธรรม เพลง หนัง เทคโนโลยีใหม่ๆ สิ่งพวกนี้ค่ะเป็นตัวกำหนดเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นวันนี้เจนจะมาพูดกันถึงเรื่องเมกะเทรนด์มีอะไรบ้าง โดยเฉพาะชุดว่ายน้ำชุดออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าเราไปหาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ ไอ เอส พี โอ ดอท คอม นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมเกี่ยวกับเทรนด์ชุดออกกำลังกายนะคะ ว่าในเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยมีอะไรบ้าง เขาก็ระบุมาเลยว่ามีทั้งหมด สาม เทรนด์ คือ หนึ่ง เป็น New Horizon New Horizon ก็คือการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ คนในยุคปัจจุบันเนี่ย เนื่องจากเทคโนโลยีอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากๆทุกภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการผลิต มีเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป วัตถุดิบต่างๆนานาเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปทำให้สิ่งที่ได้คือต้องมี performance ที่มากขึ้นนะคะ มีไอเดียใหม่ๆในการผลิตสินค้าที่มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ผ้านะคะ ผ้าที่ใช้สำหรับทำรองเท้าหรือทำชุดที่มีการเปลี่ยนสีได้นะคะ อันนั้นก็ถือว่าเป็นอีกเทรนด์หนึ่งเหมือนกันนะคะ หรือเทรนด์ที่ คนว่ายน้ำอะค่ะ ว่ายน้ำเราใช้ผ้าแบบกระดาษ คือใช้ผ้าที่หยดลง น้ำหยดลงไปบนผ้าแล้วน้ำแบบ ไม่ซึมลงบนผ้าไปเลยเนี่ยค่ะ ช่วยในการทำให้ performance ในการว่ายน้ำดีมากยิ่งขึ้น อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ อย่างที่สอง animated เป็นเทรนด์ที่เกี่ยวกับความสดใส ความร่าเริง หรือทัศนคติเชิงบวกนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเกิดมาจากสังคมในยุคปัจจุบันเนี่ยมีความเร่งรีบนะคะ คนไม่ค่อยมีเวลา ทำให้แบบ มันเกิดความเครียดเนาะ คนก็เลยอยากที่จะต้องการสร้างชีวิตที่ดีขึ้น มีครอบครัวที่ดีขึ้น มีทัศนคติเชิงบวกที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้เป็นเทรนด์ใหญ่ๆตอนนี้เลยคือในเรื่องของ motivation video นะคะ หรือในเรื่องของการพูดให้กำลังใจทัศนคติเชิงบวก คิดบวก คิดดีนะคะ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์ใหญ่เหมือนกันนะคะ เนื่องจาก ผ้าที่ใช้เนี่ยมันก็ต้องเกี่ยวเนื่องกันเนาะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนก็จะต้องการความ สดใสร่าเริงออกไปกิจกรรม outdoor ได้มีหลาย multi function นะคะ เช่นลงน้ำได้ออกกำลังกายได้ด้วยในทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า ผ้าที่ใช้เนี่ยจะต้องมีความนุ่มลื่น มีความเบาสบายนะคะ อันดับที่สาม เทรนด์อันดับที่สามคือ Bonafide หรือเรียกว่าเทรนด์ธรรมชาตินะคะ sustainable คนเนี่ยให้ความสนใจกับ การดูแลตัวเองแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่สำคัญคือเขาอยากทราบว่าในเชนของการผลิตเนี่ย ผู้บริโภคกว่าที่เขาจะบริโภคของเนี่ยพอย้อนกลับไปแล้วเนี่ยทางโรงงานเนี่ยทำอะไรมาบ้าง เช่นมีการใช้เส้นใยธรรมชาติ หรือการใช้รีไซเคิลยาง รีไซเคิลยางก็คือการนำสิ่งของพวกพลาสติกหรือยางหรืออะไรมารีไซเคิลทำเป็นเส้นใยทอเป็นผ้านะคะ อันนั้นก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็น ผ้าเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเนื้อ matte แล้วก็ผสมกับเส้นใยธรรมชาติ เช่น bamboo fiber ที่เราเคยพูดกันไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็มีอีกหลากหลายเลย ทั้งหมดเนี้ยเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดได้ เจ้นทำให้เป็น พี ดี เอฟ นะคะ เข้าไปโหลดได้ในเว็บในเว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท รับผลิตชุดออกกำลังกาย ดอท คอม นะคะ จะมีทั้ง Color Palette ในปี สองพันสิบแปด ว่าเป็นสีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ตัวผ้าที่ใช้นะคะ มีอะไรบ้างหลักๆเลยนะคะ ทั้งหมดนะที่เราต้องทราบเนี่ย เพราะว่าเนื่องจากบางทีเราทำสินค้าเนี่ยมันต้องมีการผลิตล่วงหน้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราถึงจะต้องทราบเทรนด์แล้วก็ทิศทางของคนในยุคปัจจุบันเนี่ยว่าเขาจะดำเนินทาง ดำเนินพฤติกรรมไปในแนวทางไหนนะคะอันนี้ก็น่าจะพอช่วยเหลือเพื่อนๆได้บ้างนะคะ ถ้าใครชอบสามารถกดไลค์กดแชร์และเข้ามาดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ